เอฟเฟกตรงๆ โอ้ ไม่ไหวมั่ง เอาแต่ละขั้นค่ะอาจารย์ เอาแต่ละขั้น ตอนนี้เล่นเนี้ย ลองดูซิว่าด้านผู้เรียนเราเป็นยังไง ด้านระบบปฏิบัติการ เราเป็นยังไง ด้านบุคคลเราเป็นยังไง แล้วก็ด้านการนำองค์กรและกำกับดูแลเราเป็นยังไงนะคะ สภามหาวิทยาลัย อันนี้ดิฉันก็จะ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 มีแนวทางที่ดึงดึงออกมา สภาก็ต้องทำตามกฎหมาย สภาก็ต้องกำกับ สภาก็ต้อง กำกับให้การดำเนินงานเป็นไปตามให้มีคุณภาพ กำกับการดำเนินงานให้มีธรรมาภิบาล อันนี้มันก็จะเดี๋ยวมีธรรมาภิบาลออกมาอีกแล้วนะอาจารย์ ฮะมันก็เริ่มจากมาตรฐานการอุดมออกมา สถาบันก็คิดว่าของเราเนี่ย ในด้านผู้เรียน เป็นมาตรฐานของเราเองนะคะ ผู้เรียนแค่ไหน ด้านวิจัยแค่ไหน ด้านบริการวิชาการ ด้านทำนุบำรุง ด้านอะไรระดับไหน พอท่านกำหนดมาอย่างนี้ท่านก็ implement ลงไป พอ implement เสร็จท่านก็บริหารระบบเพื่อเข้าสู่มาตรฐานให้ได้ นะคะ ท่านจะใช้ เค พี ไอ อะไรก็เรื่องของท่าน ท่านจะ ท่านจะจัดประเมินยังไงก็เรื่องของท่าน แต่เราดูอะไรเราดูผลลัพธ์สุดท้ายค่ะ ว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานที่ท่านกำหนดและมาตรฐานของท่านเป็นสอดคล้องกับมาตรฐานอุดมหรือไม่ เวลาเราขอสิ่งที่เราจะขอดู ขอดูผลดำเนินการและการปรับปรุงคุณภาพของท่านเป็นไปตามนั้นไหม นะคะ ต้นสังกัดติดตามแค่นี้ค่ะอาจารย์ ท่อนนี้เอง ท่อนตั้งแต่ท่อนที่สอง ท่อนที่สาม ท่อนที่สี่ เรื่องของมหาวิทยาลัยทั้งสิ้น ต้นสังกัดขอแค่ดูท่อนที่ห้าไปเลย ต้นสังกัดทำท่อนที่หนึ่งกับท่อนที่ห้าค่ะอาจารย์ นอกนั้นไม่ยุ่งแล้ว ออกมาสวยๆลอยตัว บินอยู่ <laughs> แล้วก็ดูท่อนที่ห้าอย่างเดียว นะคะ เนี่ย ก็ท่านต้องวางระบบ ท่านต้องประเมิน แล้วก็จัดทำ รายงานทุกปี อันนี้จะเป็นเรื่องของท่านทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ทำไมต้องทำคะอาจารย์ หลายคนถามมากเลย ประกันไปทำไม มีประโยชน์อะไร ไม่ทำได้ไหม ถ้า บ้านอาจารย์บ้านใครไม่มีกระจกมั้งคะ ดิฉันถามแค่นี้ บ้านใครไม่มีกระจกมั้งคะอาจารย์ ก่อนออกจากบ้านท่านก็ต้องดูกระจก ประกันก็คือสะท้อนนะคะว่าเสื้อผ้าหน้าผม โอเคหรือยัง ก่อนที่จะไปดูคนอื่น มันก็ต้องสะท้อนตัวเราเองก่อนถูกไหมคะ ว่า ไอที่เราจะออกไปพบปะกับประชากับคน ไขประตูออกไปเจอคนแรกมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย เสื้อผ้าหน้าผมมันโอเคยัง ก่อนที่จะไปขึ้นรถแท็กซี่ขึ้นรถเมล์มาถึงสุดท้ายอาจารย์มาขับรถมา มาถึงมหาวิทยาลัยมาพบนักศึกษา มันก็ต้องมีตัวนี้มาก่อน นะคะ ดังนั้นก็คือประกันก็คือ สะท้อน สิ่งที่เราทำว่าเป็นอย่างไร แล้วก็เอาไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อน ว่าฉันทำประมาณเนี้ยเธอทำขนาดไหนฉันกับเธอทำต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรผลลัพธ์ของฉันกับผลลัพธ์ของเธอเป็นยังไง มันก็ต้องไปมันก็ไปแลกเปลี่ยนกันอาจารย์ พอแลกเปลี่ยนจริงๆภายใต้การแลกเปลี่ยนนะมันเหมือน benchmark กันนิดๆอาจารย์ ทุกอย่างเวลาแลกเปลี่ยนอะไรมันเหมือน benchmark ดิฉันเอาเงินสามสิบบาทไปซื้อกล้วยมาหนึ่งหวีแลกเปลี่ยนเนาะเสร็จแล้วดิฉันก็จะมา benchmark ว่าคุ้มค่าไหมอีกกล้วยนี้ดันได้กล้วยเน่ามาสามสิบบาทมันไม่คุ้มแล้วเพราะดันได้กล้วยเน่าแสดงว่าดิฉันตัดสินใจผิด ถามว่าสามสิบบาทไปแลกกล้วยคือแลกเปลี่ยนนะเสร็จแล้วต้อง bench ไหมต้อง bench ว่าประโยชน์ที่ได้มามันคุ้มไหม อาจารย์ก็เหมือนกันภายใต้การแลกเปลี่ยนระหว่างเรียนรู้ระหว่างสถาบันอาจารย์ก็ต้องเปรียบเนาะ เฮ้ยผลลัพธ์ฉันกับผลลัพธ์เธอ ลงทุนเท่ากัน ทำไมเราได้น้อยกว่าเขาอะ อ่ะเราก็เริ่มกลับไปดูแล้วมันบกพร่องที่ตรงไหนทำไมเอาคำของเราออกมาได้ไม่ ลูกศิษย์ของเราออกมาแล้วไปสอบภาษาอังกฤษ ได้น้อยกว่าเพื่อนเลยเอามันก็ต้องกลับมาดูที่เราแล้วแสดงว่าเราสอนไม่ดีสิการเรียนการสอนเรามีปัญหาสิ มันก็จะเป็น ข้อมูลสะท้อนกลับมาเนี่ยดิฉันมองตรงนี้เป็นประกันคุณภาพหมดเลยนะอาจารย์ ฉันมองอย่างนี้เลยนะ แล้วสุดท้ายข้อมูลเหล่านี้ ต้นสังกัด มันก็ต้องรู้ด้วยอ่ะ เอาไปใช้ประโยชน์อะไรคะจะสนับสนุนไหมอ่ะ จะ พี อาร์ ให้ไหมถ้าคนเขาจะให้ทุนเราจะบอกไหมอุ้ยเอาไปเลยหลักสูตรนี้ดีดีส่งเด็กไปเรียนแล้วเอาทุนไปเลย ปรากฏไม่มีจะให้ทุนไหมไม่รู้เหมือนกัน จับฉลากดีไหมแบ่งๆกันไปเนี่ยอาจารย์ตรงเนี้ยเนี่ยเหตุผลของเราก็ตรงเนี้ยข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยเราถึงบอกว่า ท่านก็ทำมาเถิดเราเอาผลมาเพื่อสิ่งที่ท่านไปทำคือสะท้อนตัวท่านเองไปแชร์ริ่งกับเพื่อนให้ข้อมูลย้อนกลับมากับเราเอาไปทำส่งเสริมสนับสนุนในด้านต่างๆกองทุนมีเยอะแยะเลยกองทุนเสมอภาคกองทุนกู้ยืมกองทุนนู่นกองทุนนี่ ทุนการศึกษาอีกเยอะแยะ แต่ บอกไม่ได้หลักสูตรไหนดีหลักสูตรไหนไม่ดีควรให้ใครไม่ให้ใครบอกไม่ได้นะคะแล้วก็สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ที่สุดคือ ผู้บริโภคค่ะ เขาควรได้รับรู้ว่า เขาส่งลูกเขาเข้ามาเรียนกับท่านภายใต้หลักสูตรที่ได้รับการประกันคุณภาพว่ามันมีคุณภาพจริงๆ ก็ ส่งส่งมาเหอะ เดี๋ยวจะสอนให้มันก็ไม่ใช่ค่ะอาจารย์นี่คือเหตุผลนะคะ ว่าทำไมเราต้องมีนะคะ ส่วนการรายงานอันนี้ให้อาจารย์โป๊โดยเฉพาะ <laughs> การรายงานนะคะก็ ท่านก็เราขอแค่ถ้าท่านรายงานกำกับมาตรฐานให้เรากำกับมาตรฐานก็คือเป็นไปตาม หลักสูตรนั้นมากน้อยขนาดไหนเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรแค่ไหนหลักสูตรมีอาจารย์ครบปรับปรุงตามวงรอบอาจารย์มีคุณสมบัติสอดคล้องเราก็ดูแค่นี้เองกำกับท่านก็รายงานครับส่วนผลดำเนินการตามมาตรฐานที่ท่านกำหนดมาตรฐานการอุดมนั้นข้อมูลพื้นฐานกับผลประเมินเนี่ยท่านก็รายงานอย่างเงี้ยค่ะ หลักสูตรของท่านมีเจ็ดสิบหลักสูตรผ่านทุกหลักสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่หนึ่งจบแล้ว พอมาดูส่วนที่สอง ข้อมูลพื้นฐานก็คือตัวหลักสูตรทั้งหมดมีเท่าไหร่มีนอกที่ตั้งไหมนักศึกษาเป็นยังไง บัณฑิตเป็นยังไง ทำไมเราต้องดูบัณฑิตแต่ละระดับคะอาจารย์ดูเทรนด์นะคะว่า มันลดลงใช่ไหมมันเพิ่มขึ้นหรือมันอะไรไม่งั้นมันคาดการณ์อะไรไม่ได้เลยอาจารย์นะคะแล้วก็คน ตัวคณาจารย์มีไหมเงินสนับสนุนเป็นไงส่วนที่สองคือผลประเมินตรงนี้ ท่านบอกว่าท่าน จัดระบบประกันอย่างไร ที่ทำให้บรรลุผลลัพธ์ตามที่คาดหวัง อาจารย์ส่ง เอส เอ อาร์ ให้เราฉบับเดียวเอง เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์แนบมาซึ่ง เอส เอ อาร์ นี้ผ่านความเห็นชอบจากสภาแล้วเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวดิฉันจะให้ดูว่า ทำไมเราต้องไปขอความเห็นชอบจากสภานะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ของมาตรฐานเนี่ยที่ท่านแบบด้านผู้เรียนเป็นยังไงคะด้านวิจัยเป็นยังไงด้านบริการเป็นยังไงด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมเป็นอย่างไร ตามที่ท่านกำหนดไว้ในเป้าหมายนั้นมันได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ปีแรกมันคงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอาจารย์ก็เพิ่งจะทำมันปีแรกอะ โอ้โหปีแรกได้ learner ได้อย่างนี้ได้อย่างนั้น อุ้ยใครทำได้ขนาดนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ดิฉันถือว่าสุดยอดแล้ว มันเพิ่งจะเริ่มกำหนดด้วยซ้ำแรกๆอาจจะเห็นแค่ยี่สิบ สามสิบก็ว่ากันไปนะคะนั่นก็บอกไป แล้วก็มีนั่นเข้ามาหากมันไม่เป็นไปตามที่ท่านกำหนดท่านมีแผนในการปรับยังไง และหากมันมันเป็นไปตามที่ท่านกำหนดแล้วจะ ไต่ระดับขึ้นไปได้อย่างไรอันนี้ก็เริ่มเข้ามาละถ้ามันไม่เป็นไปตามกำหนดมันมีแกลบอะไรแกลบนั้นถ้าจะ หาแนวทางการปิดแกลบนั้นยังไง ถ้ามันทำได้แล้วแล้วฉันจะทำในปีถัดไปให้มันดีขึ้นยังไง คุณแม่จันคุณแม่เอฟเฟกต์ชัดๆเลย หา gap analysis ปิด gap นั้น แล้วก็ถ้ามันถ้าตรงไหนมันเป็น strength จะทำให้ strength นั้นมันดีขึ้นยังไง เหมือนกันค่ะหลักการเดียวกันหมดเลย แต่ถามว่า เค พี ไอ มาจากไหนตั้งเองสิคะ วัดยังไงก็ดูเองสิคะแต่ตอบตรงนี้ได้ นะคะ ส่วนเราก็ ทำหน้าที่ ตอนนี้ดิฉันกำลังพยายามจะทำซอฟต์แวร์ตัวหนึ่ง ว่าด้วยเรื่องของการประเมิน ดี โอ อี เดี๋ยวเสร็จก่อนเนาะอาจารย์แล้วจะมาให้ใช้ พูดง่ายๆคือให้เป็นเครื่องมือค่ะว่าถ้าอาจารย์จะเอาไปใช้ ประเมินให้ผู้ให้นักเรียนประเมินนะว่าตัวเองมี learner เท่าไหร่ co-creator เท่าไหร่ active citizen เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว คงประมาณสักแปดเดือนมั้งกว่าจะเสร็จ แปดเดือนแต่ตอนนี้คุย concept ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทำเสร็จมาเพราะอย่างน้อยๆมันก็เป็นซอฟต์แวร์เล็กๆค่ะเป็นแอปพลิเคชันแล้วลองเอาไปลองให้นักศึกษาประเมินตัวเองดูท่านอาจารย์ที่เป็นเจ้าของหลักสูตรก็จะได้ดูว่าเออแล้วมันตอบมันมันมาได้ขนาดไหนยังไงพอท่านเห็นตรงนั้นดิฉันบอกบอกกับคนรับ คนรับพัฒนาโปรแกรมนี้ด้วยให้มีช่องให้มหาลัยหรือหลักสูตรแต่ละสูตรเติมในสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเองได้ด้วย เขาบอกเดี๋ยวเขาจะเปิดตรงนี้ให้เติมไปถ้าถ้าท่านถ้าเราทำเสร็จแล้วท่านมา install เป็นมาใช้งานนี้นะคะก็เติมในสิ่งที่นั่นไปส่วนตัวพื้นฐานเนี่ยเราจะกำหนดไว้ให้แล้วก็ลองเอามาใช้ดูแต่ขอโทษนะคะไม่มีอะไรสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะอาจารย์ ดิฉันก็บอกว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยสปอวจะจะจะทำส่งเสริมให้เพราะตอนที่ตอนที่ defend เพื่อจะทำโปรแกรมเนี่ยเขาถามว่า ทำไมต้องทำ มหาลัยเขาอาจจะทำเองแล้วก็ได้เขามีงบประมาณเยอะแยะบอกไม่ได้คิดถึงมหาลัยใหญ่ๆค่ะ คิดถึงมหาลัยที่เขาบอกว่าเออถ้ามันมีดีแล้วท่านแล้วเขาแทนที่เขาจะต้องมาโฟกัสตรงส่วนนี้เขาไปโฟกัสส่วนอื่นและตรงเนี้ยสปอวทำให้เนี่ย เขาก็อยากใช้ดิฉันบอกว่าดิฉันนึกถึงมหาลัยเล็กๆมหาลัยที่เอาที่ตัวนี้มันไม่ได้เป็นตัวแรกที่ต้องทำอ่ะ ก่อนเพราะตอนนี้เราก็มันมีความ มี priority เยอะเนาะอาจารย์เนาะเขาไปทำอย่างอื่นก่อนแต่ถ้าตัวนี้สปอวทำให้มันก็ดีจนกระทั่ง defend ผ่านไปหมดแล้วสุดท้ายกรรมการก็ยอมมาอ่ะให้ทำแล้วเขาบอกไม่ต้องทำหรอกทำไปทำไมนู่นนี่นั่นเขาก็จะพูดกันเยอะนะอาจารย์เหมือนที่เราตอนที่เรา defend เรื่องเชโคเอ้ยเช คิว เอ ออนไลน์ก็เหมือนกัน ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะตอนนี้ก็นี่คือความคืบหน้า อ่ะเสร็จละดิฉันมีอันหนึ่งว่า ทำไม รายงานการประกันคุณภาพต้องเข้าสภา นะคะภายใต้พรบอุดมศึกษาหกสอง หมวดว่าด้วยการกำกับคุณภาพหมวดนี้อาจารย์มัน อยากเรียนท่านจริงๆเลยว่า ถ้าท่านไปอ่านพรบนะคะ หมวดอื่นน่ะทั่วๆไปกรุณาอ่านหมวดเจ็ด หมวดเจ็ดเป็นหมวดที่กระทบกับทุกคนเลยไม่มีใครอ่านเลยนั่งอ่านอยู่คนเดียว อ่านเสร็จก็กลุ้มใจ อยากให้ท่านอาจารย์ช่วยช่วยกันไปอ่านเลย หมวดเจ็ดตั้งแต่มาตราห้าสิบเอ็ดนะคะ จนกระทั่งถึงมาตรา หกสิบแปด หกสิบเก้าด้วยซ้ำ เจ็ดสิบ ดิฉัน เออ เจ็ดสิบด้วยซ้ำ ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ยี่สิบ มาตรา เป็นเรื่องของการกำกับคุณภาพหมดเลย หมดเลยอาจารย์ แล้วมหาลัยทุกแห่งนะนะ อยู่ภายใต้หมวดนี้ทั้งหมด ช่วย ช่วยดิฉันอ่านด้วย แล้วท่านจะเห็นอะไรดีๆเยอะเลย แล้วท่านจะ บางท่านอาจจะช็อกก็ได้ ส่วนที่เกี่ยวกับประกันคุณภาพ ส่วนแรกภายใต้มาตราห้าสิบ ภายใต้มาตราที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ย เขาก็บอกอ่ะกำกับดูแลกิจการเป็นไปวัตถุประสงค์หากมีปัญหาเมื่อไหร่ขัดต่อความศีลธรรมอันดีงามความไม่สงบไม่ประพฤติตามหลักธรรมาภิบาลอย่างร้ายแรงไม่เป็นไปตามมาตรฐานการอุดมศึกษาอย่างร้ายแรงก่อให้เกิดความเสียหายรัฐมนตรีโดยข้อเสนอแนะของกกอหรือกมอแล้วแต่กรณีแจ้งให้เข้ามาแก้ไขได้นะคะหากทำไม่ได้เขาสามารถจะวินิจฉัยชี้ขาดยับยั้งหรือยุติได้ทางเอกชนบอกฉันดีใจมากเลยที่มาตรานี้เข้ามาเมื่อก่อนฉันเจออยู่คนเดียวภายใต้พรบอุดมศึกษาถูกไหมคะและท่านพยายามจะดิ้นรนขอแก้ไขอยู่แล้วท่านก็จะแก้ไขดิฉันจะบอกเลยพอแก้ไขไม่เอาข้อนั้นติดพรบอุดมทันทีเลยอาจารย์เพราะอันนี้เขานับทุกอันเลยนับนับอุดมศึกษาปรึบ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 หากมีปัญหาของรัฐเนี่ยมาแล้วที่ท่านเคยถามดิฉันว่าทำไมทำแต่เอกชนรัฐเจอตรงนี้เลยค่ะอาจารย์ในพรบอุดมศึกษาหกสองใส่ของรัฐลงมาเลยไประงับยับยั้งยุติได้เลยนะคะแต่ถ้าหากเขาเห็นว่าการระงับยับยั้งของที่เราบอกมาเนี่ยไม่ชอบเขาก็สามารถอุทธรณ์ได้เช่นกันก็ตั้งกรรมการอุทธรณ์กำกับกับดูแลทำเท่าที่จำเป็นจะไม่เข้าไปวุ่นอะไรกับท่านมากมายทำเท่าที่จำเป็นนะคะนี่มันคือมาตราห้าสิบเอ็ดพอมาตราห้าสิบสองของเอกชนเป็นไปตามพรบเอกชนถ้าพรบเอกชนเอานั้นออกเนาะเดี๋ยวรัฐมาเอาอันนี้ออกด้วย <laughs> ออกไม่ได้อาจารย์มันจะขัดกับพรบกันเองเลยนะคะแล้วมันยังมีอีกนะคะอาจารย์ห้าสิบสามสถาบันอุดมศึกษาอยากให้อ่านพรบฉบับนี้